บายสวยละอ้อพี่น้อง มื้อนี้สาวมะกองได้มาเฮ็ดกินตอนเช้าพี่น้อง เพื่อเกียมของอยู่ของกินไปนา เพราะว่ามื้อนี้สิออกไปนา แล้วก็เอาลักฮั้วไปแซมตะกร้าพร้อม มัดฮั้วพร้อมพี่น้อง และคลิปนี้ก็แม่นสาวมะกองได้ถ่ายไว้แต่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์พู้นแหละเนาะ สาวมะกองหากะตัดต่อลง เพราะว่าสาวมะกองบ่มีเวลาพี่น้อง เพื่อสิตัดต่อคลิปแล้วมันก็ใช้เวลาหั้นนะ แล้วก็มันเฮ็ดให้ดึก และสาวมะกองก็เลยบ่ได้อัพลงเนาะ หากะสิมาอัพลงมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากติดตามสาวมะกองเด้อพี่น้องเด้อ และนี่ก็แม่นสาวมะกองทอดซี้นเนาะพี่น้อง หลังจากทอดซี้นแล้วสาวมะกองสิได้ทอดปลาอีกเนาะ เพราะว่าอาหารที่สาวมะกองเกียมไปนามื้อนี้มีอยู่สามอย่างเนาะ มีทอดซี้นหมู แล้วก็มีทอดปลา แล้วก็มีทอดหนังงัว และในการทอดก็บ่ได้ปรุงหม้อเลยเนาะ สาวมะกองสิทอดไปเรื่อยๆ ทอดซี้นแล้วก็สิได้ทอดปลา หลังจากทอดปลาสุกแล้วสาวมะกองสิได้ทอดหนังงัวต่อเลย จะบ่ได้เปลี่ยนน้ำมันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่าเป็นการประหยัดเนาะพี่น้อง ถ้าเปลี่ยนน้ำมันมันก็เสียเวลาไปตื่มอีกเนาะ เพราะว่าเฮาเปลี่ยนทุกครั้งนี่ เพื่อน้ำมันสิฮ้อนอีก แล้วก็เพื่อสิได้เปลี่ยนสามอย่างเนี่ย มันก็เฮ็ดให้เฮาใช้เวลาโดนเติบหั้นนะ และอีกอย่างเนี่ย เฮาเฮ็ดกินตอนเช้าเฮาก็ฟ้าวแน่เนาะ ย้านไปนาสวย ย้านอันเฮ็ดเวียกบ่แล้ว เพื่อสิออกไปนามันก็ไกลแน่ เพื่อสิกินข้าวกินน้ำ เอาเป็นว่าค้างน้ำมันขึ้นเทื่อเดียวนี่ทอดแล้วสามเมนูพี่น้อง อันนี้ก็แม่นกำลังทอดหนังงัวเนาะ หนังงัวมันสิดำนิดนึงพี่น้อง เพราะว่าอันหนังงัวที่เฮาต้มแล้วเฮาเอาไปตากแดดหลายหลายแดดหั้นนะ มันก็เลยดำแบบนี้ และอีกอย่างการทอดของสาวมะกองก็ทอดแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวมะกอง บนพื้นฐานของสาวมะกองที่เคยเฮ็ดนั่นแหละเนาะ หลังจากทอดแล้วสาวมะกองสิได้แบ่งแต่ละอย่างเอาไว้ไปกินอยู่นาแน่เนาะ ไปกินตอนเที่ยง เพราะว่าตอนเที่ยงนะเฮาจะได้กินข้าวอยู่นา นาก็อยู่ไกลแน่ คันสิเข้ามามันก็เสียเวลาหั้นนะ คันสิได้เข้ามาก็แม่นตอนแลงจั่งเข้ามาบาดเดียว และก่อนสิไปนาสาวมะกองก็ได้มาปั้นข้าวเช้าซะก่อนเนาะพี่น้อง บัดไปฮอดนาแล้วก็ลงมือเฮ็ดเวียกเลย กินข้าวมื้อนี้ก็แม่นตัวป่วนมานั่งกินนำเนาะ ส่วนเอื้อยอ้ายเพิ่นก็แม่นกินอิ่มแล้ว ก็เลยบ่ได้เข้าร่วมพาข้าวนำ พอแต่มาฮอดนาสาวมะกองก็เอาปุ๋ยแบ่งไว้เป็นสี่ส่วน เพราะว่าตะกร้านะมีอยู่สี่ตา ตาหนึ่งก็ใส่ประมาณ 3-4 โล ปุ๋ยที่สาวมะกองใส่ก็แม่นปุ๋ยผสม และก็ปุ๋ยเร่งนำ มาสะลาวปนเดียวแล้วจึงได้ลงไปหว่านเนาะ ในการหว่านแต่ละครั้งสาวมะกองจะเอาลงไปเทื่อละครึ่งคุเนาะ ถ้าเต็มคุนี่สาวมะกองหิ้วบ่ได้ มันปวดแขนนะ เพราะฉะนั้นสาวมะกองจึงเอาไปเทื่อละครึ่งคุ แล้วก็หว่านไปเทื่อละตา เทื่อละตา แบบนี้ให้มันทั่วถึงกัน และบ่าวผู้ไทยก็กำลังบุกไถอยู่เนาะ บ่ได้พักบ่ได้เซาเลย คันสิพักก็พักเวลาแต่กินข้าวเที่ยงเท่านั้นแหละเนาะ เวลาอื่นมันบ่ได้พักเลย ถ้าพักนี่มันสิบ่แล้ว มันนานแล้ว เพราะว่าลาวไถผู้เดียวนะ บ่มีไผเปลี่ยนลาวเนาะ ปกติไถนาต้องไถสองคนเปลี่ยนกันไถเนาะ มันจึงบ่เมื่อย แต่ว่าลาวนี่ไถผู้เดียวนี่เมื่อยแฮง คันบ่แล้วไถมื้อใหม่ก็ได้อยู่ แต่ว่ามัน ยากเส้นทางพี่น้อง มันไกลทางแน่ เพราะว่านาเฮามันอยู่กลางหมู่หั้นนะ ลาวคิดง้อเวลาเอารถเข้าเอารถออก เพื่อสิฮอดทางมันก็ใช้เวลาโดนเติบ แล้วมันก็ยากอีก ฤดูเฮ็ดนาแต่ละเทื่อนี่ ครอบครัวของสาวมะกองต้องได้ไถ ต้องได้คาดแล้วก่อนหมู่พี่น้อง เพราะว่ามันอยู่กลางหมู่หั้นนะ ถ้าเฮ็ดตามหลังหมู่นี่ หมู่สิดำอัดไว้ แล้วก็สิบ่มีทางเข้า เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เหยียบข้าวของเขาเจ้านะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าตะกร้าเฮาบ่ยาว หรือว่าเฮาเฮ็ดตามหลังหมู่ เฮาก็จำเป็นต้องได้ไถไว้ หรือว่าคาดปะไว้ สาวมะกองอีตนบ่าวผู้ไทเนาะ ก็เลยลงไปช่วยลาว ไถช่วยลาวประมาณห้าหกฮอบ ให้ลาวได้พักผ่อนหน่อยหนึ่งก็ยังดี และก็เป็นครั้งทำอิดที่สาวมะกองได้จับรถไถมาไถนาแบบนี้ ไถไปไถนาก็ม่วนอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าคอแห้งแล้วก็หายใจบ่ฮอดท้องพี่น้อง ก็เซินว่าบ่าวผู้ไทเนาะ ลาวไถผู้เดียวเป็นเท่าใดไฮ่หั้นนะ ความเมื่อยนี่จักสิส่ำใด แต่ลาวก็มีความอดทนสูง อีกอย่างลาวก็เป็นผู้ชาย ลาวก็สิแข็งแรง สาวมะกองก็ทั้งย่างทั้งแล่นไปนำเนาะ ย้านบ่ทันรถไถ ส่วนบ่าวผู้ไทอยู่เทิงคันนาก็แม่นลุ้นไปพร้อมเนาะ ย้านสาวมะกองพารถไถขึ้นคันนาหั้นนะ ต่อไปนี้สาวมะกองสิได้เฮียนไถเฮียนคาดให้หลายๆ เพื่อช่วยบ่าวผู้ไทเนาะ แล้วก็ลดผ่อนแรงงานของบ่าวผู้ไทลงไปแน่ ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ อีกอันหนึ่งของสาวมะกองในการเฮียนรู้เกี่ยวกับการไถนา เพราะว่าผ่านมานี่ได้เห็นแต่เขาเจ้าไถ แต่ว่าบ่ฮู้วิธีการไถ และก็ไถบ่แล้วซ้ำพี่น้อง ค่ำก่อนนะยังสองไฮ่ใหญ่เนาะ จำเป็นต้องได้มาอีกมื้อใหม่พี่น้อง ได้เอารถเข้ารถออกคือเก่าหั้นเนาะ หลังจากเอารถออกมาเส้นทางใหญ่แล้วก็ได้พากันล้างตนล้างโตพี่น้อง เพราะว่าขี้ตมหลายหั้นนะ น้ำนาแซงก็เต็มคลองเลยนะ สะออนน้ำหลายแล้วก็ใสอีก เพราะว่าเขาเจ้าเอาน้ำลงมาใหม่ พอแต่เอารถออกมาฮอดทางใหญ่ ตะเว็นก็พอดีเพียงผาเลย ถ้าใช้เวลามาฮอดเฮือนก็พอดีมืด และอีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็สิได้กลับมาคาดอีกพี่น้อง ไถບົ່ມไว้แล้วก็สิได้กลับมาคาดอีก แล้วก็เกียมดำบาดนี้เนาะ แต่ว่าสิบ่ได้ดำดอกสาวมะกอง เพราะว่าก้ายังบ่ยาวปานใด ส่วนคนอื่นนี่เขาเจ้าอาจสิดำแล้ว เพราะว่าก้าเขาเจ้ายาวแล้ว สาวมะกองละหว่านก้าตามหลัง แต่ก็จำเป็นต้องได้คาดไว้นะ เพราะว่านาสาวมะกองมันอยู่เคิ่งกลาง คือว่านะ อยู่กลางหมู่ ถ้าเฮาบ่คาดปะไว้ เฮาสิบ่มีทางเข้าไป นาเขาเจ้าก็อยู่แคมแน่ เวลาเขาเจ้าดำ เขาเจ้าก็จะดำอัดหมดเลย แล้วก็เฮ็ดให้เฮาบ่มีทางเข้า แต่ละปีก็ว่าสิเริ่มเฮ็ดก่อนหมู่ ไถก่อนหมู่หั้นแหละพี่น้อง ปีใดปีนั้น แต่ก็ยังล้ายังตามหลังหมู่อยู่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายเวียก แล่นพุ้นแล่นพี้เนาะ อีกอย่างเฮาก็คนบ่หลาย จักหน่อยดำนาแล้วก็สิได้ไปก้นมันอีกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สาวมะกองสิได้กลับบ้านก่อน